สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องบ้านสวนรมิดาอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับดาวกระจายนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มาเริ่มพับกันเลยครับ ขั้นแรกพับเหมือนนี้นะครับ ถ้าพับแล้ว เห็นส่วนที่เหลือตรงนี้ไหมครับ ถ้าเห็นแล้วก็ต้องตัดออกนะครับ ถ้าตัดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เริ่มกันพับก่อนเลยนะครับ ก็จะพับอย่างนี้ครับ แล้วต่อไปจะกางออกนะครับ เห็นรอยตรงนี้ไหมครับ ก็จะเอานี้ขึ้นไปครับ ด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็พับขึ้นครับ อย่างนี้นะครับ พับขึ้น ถ้าพับแบบนี้แล้วก็จะพลิกนะครับ พับเหมือนเดิมนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะทำอีกแผ่นหนึ่งให้มันเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ไม่ใช้นะครับ โอเคครับ เริ่มการประกอบกันเลยนะครับ แรกเรามาวางทบกันไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เอาตรงนี้แล้วก็เอามาพับไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานี้ขึ้น ก็พลิกกลับครับ แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป แล้วต่อไป ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปครับ แล้วเราก็จะได้ดาวกระจายแล้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านสวนรมิดาด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ในโชว์ดาวกระจาย
บ๊ายบาย
ในโชว์ดาวกระจายสิ
ครับ นี่ครับ